ดวงเดือนมีนาคมราศีสิงห์ช่วงนี้ตัวคุณมักสุขภาพไม่ค่อยดีมักปวดหัวปวดตาบ่อยคุณต้องหมั่นไปตรวจสุขภาพบ้างต้องพักผ่อนมากๆชวราศีคุณนี้มีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศด้วยและช่วงนี้เพื่อนคุณมักหายหน้าหายตาไปบางที่คุณอาจจะเหงาบ้างคุณต้องหัดอยู่คนเดียวให้ได้การเงินช่วงนี้ถือว่าดีมีเงินไม่ขาดแต่มักหาเงินด้วยความยากลำบากต้องพยายามหน่อยแต่เรื่องรายจ่ายคุณก็มีรายจ่ายเยอะพอสมควรบางทีคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาลและพอหามาได้ก็มักไปอยู่กับแฟนคุณซะส่วนใหญ่คุณต้องทำบัญชีการเงินของคุณไว้ดีๆเรื่องงานชาวราศีนี้บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้ยกย้ายงานด้วยแต่ถ้าคุณได้ยกย้ายงานไปที่ต่างจังหวัดนับว่าต้องโฉลกหรือคุณได้ติดต่องานกับทางต่างประเทศก็ดีเหมือนกันใครที่เป็นเจ้าของกิจการบางที่งานบางโครงการอาจจะต้องเลิกไปและนับให้แก้เคล็ดโดยการปรับปรุงกิจการใครที่ยังไม่มีคู่แฟนคุณมักขี้หวาดระแวงเป็นพิเศษขี้วิตกกังวลเป็นพิเศษแถมลางสังหรณ์ดีเสียด้วยแนะนำว่าอย่าทำผิดต่อเขาเป็นอันขาดคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนจับได้สูงส่วนใครที่ยังไม่มีคู่คุณมีสิทธิ์ที่จะเจอคนรักเป็นคนผิวขาวตัวสูงประมาณ1